นะครับจิรพงศ์กาดอิ่มนะครับก็ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ทำธุรกิจมา ก็ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สามแล้วนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยก็ จะมาเล่าประสบการณ์นะครับการทำว่าเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin ได้ยังไงนะครับผมเอ่อก่อนอื่นผมต้องบอกว่า ทุกท่านเชื่อในเรื่องโอกาสไหมครับ ผมเชื่อมากนะครับ ในชีวิตผมมีโอกาสที่สำคัญสามครั้ง ครั้งแรก เอ่อเกิดขึ้นตอนที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับเกี่ยวกับ สถาบันเสริมพัฒนาการเด็กนะครับอันนี้นะครับเด็กเล็กๆเลยนะครับโอกาสครั้งแรกก็คือได้ทำงานแล้วก็มีโอกาสได้พบกับภรรยาแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอกาสนั้นผมคิดว่าชีวิตผม เพอร์เฟกต์ละดีมากแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับ คือพอเราทำงานประจำนะครับและที่ทำงานอยู่ไกลบ้านมาผมไม่มีเวลาที่อยู่กับลูกนะครับออกเช้ากลับมืด นะครับแล้วก็ รวมไปถึงแบบเวลาวันหยุดเนี่ยไม่เคยตรงกับภรรยาเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับก็ผ่อนโน่นผ่อนนี่นะครับเงินเก็บไม่มีเลยนะครับและและที่สำคัญมันสะกิดใจผมมากที่สุดคือลูกครับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเนี่ย ผมไม่เคยมองหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขานะครับ ผมมองหาสิ่งที่ ราคาถูก ของที่ลดราคาเพราะเหตุผลว่า คือเราไม่มีกำลังซื้อแล้วเราก็ให้ผลว่าของถูกและดีมันก็คงมีมั้งแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ ตอนนั้นก็รู้สึกแย่มากครับแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไงฮะก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆจนผมมาเจอโอกาสครั้งที่สอง ก็คือผมได้ทำอาชีพเสริมก่อนหน้านี้ผมทำอาชีพเสริมหลายอย่างนะครับก็อย่างเช่น เปิดร้านขายขายของเล่นออนไลน์ ขายของเล่นตามตลาดนัดแต่ว่าก็สู้ไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีเงินทุนที่มากพอแล้วก็ต้องสต็อกสินค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็บวกกับงานประจำมันก็ยุ่งเหยิงมากจนมาเจออาชีพนี้ครับโอกาสครั้งที่สองก็คือผมมีโอกาสได้สอนฟุตบอล ผมเริ่มสอนฟุตบอลครั้งแรกจากเด็กหนึ่งคนนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสองคนแหละแต่น้องเสื้อฟ้าเป็นคนแรก ที่สวนสาธารณะคือสวนหลวงรเก้านะครับไม่มีสนามฟุตบอลไม่มีโก อุปกรณ์ทุกอย่างผู้ปกครองเด็กซื้อให้ผมลูกฟุตบอลซื้อให้ผม ผมไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับผมแค่ไปสอน นะครับแต่จากเด็กหนึ่งคนเป็นสองเป็นห้าเป็นสิบ จนตอนนี้ผมมีเด็กอยู่ใน ในรายชื่อผมเกือบสองร้อยคน นะครับ แล้วก็ผมมีเงินเดือนแตะหกหลักเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็มากกว่างานประจำสี่ห้าเท่านะครับ อันนี้อันนี้คือเป็นโอกาสครั้งที่สองนะครับส่วน โอกาสครั้งที่สาม นะครับที่ผมรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากก็คือโอกาสการมาทำธุรกิจ Nu Skin นะครับ เอ่อเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง คือ upline ผมคือพี่อ๋องนะครับพี่ออมก็ลูกชายก็เรียนฟุตบอลกับผมนะครับก็เราก็รู้จักกันแล้วก็ทำให้ผมเริ่มรู้จัก Nu Skin เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของพี่เขาเจ๋งมากได้เที่ยวต่างประเทศแล้วแบบคือชีวิตน่าอิจฉาครับเราก็เลยอยากให้ ภรรยาเนี่ยที่เรา plan ว่าจะให้ออกจากงานประจำเพราะว่ามีลูกคนที่สองนะครับก็คือเข้ามาคุยดูวันแรกที่เข้าไปคุยนะครับเรานัดคุยกันร้าน Starbucks โดยตัวส่วนตัวเราไม่เคยเปิดใจกับธุรกิจแบบนี้เลยแบบ anti มากเพราะว่าเคยโดนหลอกไปฟังเอ่ออะไร เอ แวม ใช่ไหมครับคือเคยโดนหลอกไปฟังแล้วแล้วคือมัน anti มากคือต่อให้เนี่ยเป็นผู้ปกครองเนี่ยที่ชวนเรามาเนี่ยถ้าชวนผมเสียเงินนะหรือว่าชวนผมลงทุนนะผมจะลุกหนีเลยผมบอกผมไม่เกรงใจเลยพูดจริงครับแต่ว่าพอเราฟังเรื่องทฤษฎีตุ่มน้ำครับเมื่อกี้ที่พี่ชมพูบอกผมนี่เหมือนโดนพี่อ๋องต่อยพี่ออมตบหน้ารัวๆแบบเหมือนมันชาหน้ามากเพราะว่าเพราะว่าคือเราสอนด้วยเราใช้แรงสอนนะครับฟุตบอลเนี่ยวันไหนผมหยุดสอนเนี่ยผมไม่มีเงินเลยนะครับเคยมีประสบการณ์คือเด็กปิดเทอมสองอาทิตย์จากเราได้เกือบห้าหมื่นเนี่ยผมไม่มีเงินสักบาทเลยแล้วไม่มีใครมา support ผมอะผมไม่มีบริษัทที่มาจ่ายชดเชยให้ครับก็คือมันมันก็เป็นน่าคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแรงแล้วเราแก่ไปแล้วอย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบเราวิ่งไม่ไหวเราสอนไม่ได้แล้วครอบครัวเราจะอยู่ไงเราก็ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับอันนี้ก็เลยเปิดใจมามาลองลองทำธุรกิจ Nu Skin นะครับก็วันวันที่พอพอได้ฟังอันนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมบอกพี่อ๋องผมลงทุนด้วยชุดเครื่องสปาเลยสปาหน้าสปาตัวดูหน้าอย่างเงี้ยครับลงทุนด้วยชุดสปาหน้าไหม <laughs> เตะบอลนักฟุตบอลเนี่ยแบบไม่น่าเลยไม่ได้คิดเลยไม่รู้เลยว่ามันดีไงไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนแต่รู้แค่ว่าเฮ้ยนี่มันคือโอกาสโอกาสที่จะเปลี่ยนจากฝั่งหนึ่งอะที่พี่บอกอะโอ้ฝั่งหนึ่งไปเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะอันนี้อันนี้มันอันนี้เป็นแนวศิลปินหน่อยครับก็คือแล้วคือพอเราได้มาทำนะตอนนี้ก็ทำมาได้สองเดือนกว่าก็ได้คอมมิชชั่นก็เรียกว่าคืนทุนเกือบหมดแล้วครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากคือก็ไม่คิดว่ามันจะได้คืนเร็วขนาดนี้แต่สิ่งหนึ่งที่พี่พี่อ๋อง upline ผมจะย้ำกับผมตลอดว่าคือคือคุณต้องต้องขยันคือให้ให้ทำตามที่เขาบอกครับแค่นั้นเองเขาบอกคุณไม่ต้องเก่งเลยนะทำตามที่เขาบอกฟัง conference ตอนเช้ามีเวลาว่างมาอบรมเออหาหนังสือดีๆอ่านแล้วคุณคิดว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จจากธุรกิจนี้ครับได้รายได้เกินร้อยล้านแล้วอะกำลังมาบอกคุณว่าให้คุณทำตามเขานะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณว่าผมควรจะเชื่อเลยไหมฮะ
เชื่อ
ผมเชื่อผมผมเชื่อหมดใจเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งใจว่าคือไม่รู้ว่าวันนี้วันนี้ผมทำมายังคะแนนเหลืออะไรไม่รู้แต่ตั้งใจว่าจะปิด X เดือนนี้ให้ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่แต่พี่อ๋องจะบอกว่าอ๋อ อย่าไปมองว่ามันยาก ให้มองว่ามันทำแล้วคุ้มไหม ผมว่าโคตรคุ้มนะครับ ขอบคุณมากครับ